หมู่นี่8ดอกครับ
มาแล้ว ระโงกเหลือง
ตุ่ม6ตุ่ม โอ้ลุยเลยวะนี่สุดท้ายมามันแล้วครับ
หมาแล้วจ้ะพี่น้อง
หมู่ นี้ได้แกงไงเลย
แมน
13ดอก บาน4ดอก ตุ่มงามๆเลยครับ สุดท้ายหมู่นี้มัน15ดอกจนได้ครับ
พูดเห็นสองจุ่ม
เอา15 16 17อ้าว แล้วอีก3จุ่มถึง20มีสิทธิ์ตัวนี้จุ่มตัวหมู่นี่ เอาในบ้านเฮาหมู่หนึงได้17ดอกก็ถือว่าหมู่ใหญ่แล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เช้านี้ก็พอกับตาเพ็งกยาคือเก่าแล้วครับ พอกันเช้านี้วันอังคารที่8กรกฎาคม2568ครับ พาพี่น้องเข้าโคกเข้าป่าอีกมื้อ หลุนกันกับตาเพ็งญาติเบิ่งครับมื้อนี้
ว่าสิมานบ่เนาะ
แม่น จะได้ ตาเป่าหรือเตาปลาไปเฮือนว่านพาพี่น้องเลาะ3ปลา4ปลา คนก็หลายครับ
มื้อนี้ ย้ายป่าพี่น้อง
มื้อนี้เปลี่ยนไม้
เปลี่ยนไม้มาป่าใหม่
มื้อนี้มา2คน
แม่นจ้ะ
ครับไปเลยกันเลยครับ ว่าสิมานทำได้มื้อนี้ คือเก่าแล้วครับเข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจ ตาเพ็งกยาครับช่องตาเพ็งสายเลาะ เอาครับเช้านี้เขามากับหมานโดย ประเดิมโดยเห็ดละโงก ตุ่มงามๆครับ ละโงกขาว
หมานล่ะ สวยเลย
ดอกแรกแห่งหมานของเราครับ ต่อไปครับมื้อนี้มันเห็ดละโงกหรือเห็ดยังตื้มมาอีกบ่ครับ แต่พอแกงบ่ มานี่ละตุ่มที่2ครับ สวย อ้าวมามันบานนี้แล้วครับ สัญญาณที่ดีแล้วตัวนี่
มาแล้วเนาะ
ลุ้นไปต่อลุ้นต่อไปครับว่าสิมันส่ำใด มาแล้วครับตุ่มงามอีกแล้ว
ก็เห็นหมูเนาะ สวยจังเลย
หวานครับ
เห็ดผึ้งหวาน4ดอก5ดอก น้ำ
ดอกน้อยเพิ่น
ขาวดีนี่
โอ้เห็ดปวกดอกเดียว
ขาน้ำ โอ้เจ้าหมูใหญ่ๆเบิ่งเนาะแกงแซ่บ
มาทางในก่อนยังไปเอาทางนอก ทางในเกือบพอ10พุ่นละ เขาแป้ง นี่ก็ดอกเป็นหมู่ครับ คนเก็บบ่มานำกล่องเลย แป้งกับดอกกำลังงามครับ ไข่ละโงกกำลังโผล่ครับ ดอกเท่า หวานครับ มีดอกบาน ประมาณละโงกเหลืองมองนี่8ดอกครับ ตัวนี้กำลังตุ่มงามๆเลย4ตุ่มครับ ตรงนี้4ทั้งนี้ ตุ่ม2บาน2ครับ ละโงกเหลือง หมู่นี่8ดอกครับ
มาแล้ว โงกเหลือง
ตุ่ม6ตุ่ม ตัวนี้อีกสี่ครับ ตูมสอง บานสอง หมากน้อย ดอกหนึ่ง
เอา
ผึ้งตองครับ เหลืองอีกตูมครับ ดอกนี้สีแจ่มครับ แต่บ่มีหมู่ ดอกนี้ขาวอ้วนๆ เลยครับ
นี่ขาเพิ่น ดอกบานแข็งปึกเลย
มีสองครับ กำลัง
ครับ เขาหู
โอ้ อุ้ย มาแล้วครับ มาแล้ว พอแล้ว หมู่ขาวสี่ตูม สี่ตูมก็บานหนึ่งครับ อุ้ย ห้าตูม เห็นแล้ว ห้า อู้ นี่ก็กำลังตูมเลยครับ หกคนตัวนี้ หกตูมตัวครับ นี่ตูม เจ็ด แปด เก้า อุ้ย บานสามครับ บานสาม บานสี่ โอ้ 10 ดอกเลยหมู่นี่ หยาดไปทางไหนเนาะ หยาด หยาด ไม่ มาแล้ว มาแล้ว 12 ดอกเลย นี่ 13 โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว เอ้ย ละโงก ละโงก หมู่นี่ 13 ดอกเลย
โอ้ มาแล้ว
มาแล้ว โอ้ ลุยเลยวะนี่ สุดท้ายมา มาแล้วครับ
มาแล้วจ้ะพี่น้อง
หมู่นี่ได้แกงใหญ่เลย
แม่น
13 ดอก บานสี่ดอก ตูมงามเลยครับ
ไก่บ่ แม่นเลยเนาะ
แม่น ตูมงามคักเลยครับ
โอ้ยสวยจังเลย
สุดท้ายหมู่นี้ได้15เอาซุ่มอยู่ห่างๆกันห่างหมู่ก่อนครับต้องเอาซุ่มอยู่จุ่มกัน สุดท้ายหมู่นี้มัน15ดอกจนได้ครับ
พูนเห็นสองจุ่ม
เอา15 16 17อ้าว แล้วอีก3จุ่มถึง20มีสิทธิ์ตัวนี้จุ่มตัวหมู่นี่ เอาในบ้านเฮาหมู่หนึงได้17ดอกก็ถือว่าหมู่ใหญ่แล้วครับ ลุย จุ่มนี้อยู่ใกล้กันครับ ตรงนี้ตูม6ตูมครับ
เสียงรถเพิ่นดังเนาะ
บอกเขาก็ได้ยินอยู่ดอก ตูมกำลังงามเลยครับ
แต่ละจุ่ม
มาสบจังหวะพอดีเลย เห็ดเห่าก็คือเห็ดเห่า
แม่น เป็นเห็ดไผบ่
ขาดจะเป็นเห็ดเรา เห็ดยาดมันก็ถายาด ตูมหน่อย2ตูมครับ สองตูมสุดท้ายครับที่เหลือ4บานครับ เนี่ยโปเพิ่นครับ
ข้าเหอะใหม่เนาะ
หมู่นี้17ดอกผ่านไป มีประมาณยิงกระตาขึ้นมาแล้วครับ เครื่องตาแล้วประมาณที่ละโงกขาวแล้วครับ มีแห้งย่างต่อแล้วครับ <laughs> เอาละโงกขาวแล้วมามันละโงกเหลืองอีกครับ หมู่นี้6ตุ่มเลยครับ มีแต่กำลังงามๆเลย ตรงนี้2ตรงนี้1อ้าวหมานแล้วครับมัน เปลี่ยนไม้มาหมานให้ละโงกขาวละโงกเหลืองแล้วครับ อ้าวลงมาหมู่นี้6ตุ่มเลยครับหมานขาวลงมาหมานเหลืองครับ กำลังตุ่มงามๆ มาถึงมือถือเว้นอีกมือนึงแล้วครับนี่ ตัวนี้2ครับ หมู่นี้6ดอกครับ ตูมสุดท้าย มีบานแตกดาวกระจายครับ ระโงกขาว
โอ้ย ของเพิ่นอยู่ข้างล่าง เฮ้ย ย่าน
กอแดงตุ่มแรกมื้อนี้ครับ มาป่านี้ว่าแต่สิบ่ได้จับเห็ดไข่ขาวแล้วพี่น้อง <laughs> ยังได้บายอยู่ดอกหนึ่งอยู่ ไข่ขาวไข่โพน กอแดงอีกดอกแล้วครับ พ้อหมู่เพิ่นเลย
เพิ่นกำลังเกาะ
เพิ่นหวานอยู่ใกล้กัน หมู่สามครับ ที่ดอกสี่เหลือครึ่งดอกครับ สรุปยอดได้ยอดหมานของเฮามื้อนี้ครับ หมานเห็ดระโงก ลงรถเลยเข้าไปเลย เริ่มแรกหมานเลยครับ สองสามดอก ย่างไปเรื่อยๆ เอาส่งคือแล้วเด้อ สุดท้ายย่างเป็นย่างครับ บ่พ้อ จนว่าท้อแล้วครับนี่ ผลสุดท้ายเพิ่นมาตบท้ายให้รอบบ๊วยครับ มาหมานส่งท้าย ได้ชุดนี้กลับบ้านเลยครับ <laughs> เซาเลาะ ถือว่าหมานอีกมื้อหนึ่งครับ เลาะไปเลาะมาเลาะจนหมาน หมู่สุดท้ายนี่ 17 ดอกครับ ระโงกขาว มาระโงกเหลืองตบท้ายอีกหกดอก หกตูม พาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกะญาติมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม ที่เป็นกำลังใจให้ตาเพ็งกะญาติมาตลอดครับ พบกันใหม่คลิปหน้า พาพี่น้องไปเลาะทางไหน
กลับบ้านแล้วค่ะ ไปเลาะทางไหนหลงมื้ออื่น
คอยลุ้นกันครับ หมานตบท้าย